นั่งล้างกิเลสอยู่เลย <laughs> พอดี ก็ขอโอกาสนะคะ เจริญธรรมทุกท่านนะคะก็ในเบื้องต้นกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนแล้วก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อจิ๊บแพรลายไม้กล้าจนจิตอาสา ประจำชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะคะก็ปัจจุบันอายุ 48 ปีเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโท ของสถาบันวิชชารามนะคะก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีโอกาสได้มาส่งการบ้านเนี่ย น่าจะนานมากๆแล้วนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้ล้างกิเลสเมื่อสักครู่เลยอะค่ะเพราะตัวเอง มีการตั้งตบะเอาไว้ว่าจะอยู่กับปัจจุบันที่เล็กที่สุด นะคะแล้วก็จะไม่ทำการกระทำใดๆที่ไปส่งเสริมทั้งกิเลสตัวเองแล้วก็กิเลสผู้อื่น นะคะในส่วนรูปธรรมที่ ตั้งเอาไว้อีกอันหนึ่งก็คือจะตื่นเช้าแล้วก็มาออกกำลังกาย ตั้งแต่หลังปีใหม่มานะคะก็ทำได้บ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะทำไม่ได้ <laughs> นะคะก็อันนั้นก็เป็นตัวที่ตั้งตบะเอาไว้แต่ว่าเมื่อสักครู่เลยเนี่ยค่ะก็มีการอุเบกขาในตัวเองว่าถ้าสมมติว่า อาจารย์เรียกไปลงฐานงานอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติยังไม่ถึงคิวก็คิดว่าจะตัดรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแค่คิดเท่านั้นนะคะพี่นิดหน่อยก็เรียกชื่อ <laughs> ว่าแบบจิ๊บแพรลายไม้อะไรเงี้ยค่ะมาขึ้นสอบเราก็เลยได้เห็นเลยว่า ด้วยความที่เราอุเบกขาเราวางใจแล้วเราก็ดูมาตลีอะค่ะ ว่า เรายอมได้ไหมที่แบบว่าเนี่ยเราไม่เคยได้ส่งการบ้านเลยแล้ววันนี้จะเป็นวันแรก <laughs> ที่เราได้มาส่งการบ้านจะกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้เข้าไม่ได้คิวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือทุกข์หายฉับพลันตอนวินาทีที่เราเลือกแล้วว่ายังไงก็ได้ ก็เลยได้ขึ้นสอบแล้วก็ได้ล้างกิเลสนะปัจจุบันนั้นเลยก็ทำให้เห็นเลยนะคะว่าปัจจุบันที่เล็กที่สุดของเราเนี่ย ถ้าในการที่เรามีกิเลสอยู่อะค่ะ แล้วก็มีตัวที่ตามใจเขาเนี่ยบางทีปัจจุบันเรามันอาจจะไม่ใช่ แค่เสี้ยววินาทีมันอาจจะเป็น1นาที1ชั่วโมง1วันในการที่เราไปจมอยู่กับทุกข์นั้นนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ธรรมะที่อาจารย์หมอเขียวสอนเนี่ยมันจะเป็นเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็บั้นปลาย ในส่วนของตัวเองก็ได้เห็นรูปธรรมหลายๆอย่างที่กิเลสตัวหยาบๆของเราอะค่ะเราก็ล้างมันไปได้เยอะมากแล้วนะคะแต่กลายเป็นว่ามันวนซ้ำจริงๆเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะค่ะว่าอย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกายทำไมฉันต้องมาตั้งตบะออกกำลังกายทั้งๆที่มันควรจะเป็นวิถีชีวิตถูกไหมคะแต่เรารู้ว่าอ๋อในณกาลนี้เนี่ยเราหย่อนยานเรื่องนี้เราก็กลับขึ้นมาตั้งตบะตัวนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ก็ไม่มีอะไรบังเอิญอยู่ๆมันก็ตื่นเช้าได้เองนะคะ ซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ยก็จะตื่นประมาณ บางทีตื่นในช่วงตี 2อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะหลับไปแล้วตื่นอีกทีอาจจะประมาณ 7 โมง 8 โมงเช้าอะไรเงี้ยซึ่งด้วยภารกิจของตัวเองตอนนี้เรียน กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ด้วยนะคะ ที่มจรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีวิถีชีวิตที่จะแตกต่างจากคนอื่นอยู่บ้างในเรื่องของบางทีเราจะต้องอยู่ดึกทำการบ้านหรือทำงานที่ต้องรีบส่งอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวนั้นอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่ได้ไปตั้งตบะเรื่องของการนอนแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าณเวลาเนี้ยเราต้องจับ แค่ตัวเดียวเอาให้มันแม่นๆแน่นๆเหมือนที่อาจารย์บอกค่ะเมื่อก่อนมันจะมีความโลภมาก เห็นเพื่อนเข้าซูมเอ้ยฉันเคยเข้าซูมได้ทีละ 2-3 หน้าจอ <laughs> ทำไมตอนนี้ฉันไม่ได้เข้าซูมเลยปกติเราดูไลน์ดูแชทปุ๊บเนี่ยเราจะต้องตอบ response เลยแต่ตอนนี้ทำไมเราทิ้งไลน์ไปได้เลยเราทิ้งโลกของโซเชียลไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เห็นว่าในบางครั้งเนี่ยเราต้องเลือกกาละนี้เราทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราเลือกแล้วว่ากาละนี้คือเราต้องโฟกัสที่เรื่องของการเรียนเราก็ยอมที่จะทิ้งทุกอย่างแต่พอวันหนึ่งที่มันผ่อนเราก็กลับมาทำเหมือนเดิมได้เพราะการเข้าโซเชียลเข้าอะไรเงี้ยเราพอเป็นอยู่แล้ว ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวที่เราได้เห็นว่าทุกข์หายฉับพลันทุกๆเรื่องนะวินาทีที่มันเกิดกิเลสขึ้นนะวินาทีที่เราคิดได้เงี้ยค่ะไม่ต้องไปอยากนึกถึงอดีตหรอกไม่ต้องไปย้อนไปข้างหน้า ย้อนไปว่าอดีตเราจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยเธอมีกิเลสตัวเนี้ย คือจัดการตัวนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะอย่าง เมื่อวานนี้ก็จะมีตอนที่เขาพูดถึงเรื่องการดีท็อกซ์กันอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มีอุปกิเลสเกิดขึ้นนะตอนนั้นเลยว่าจริงๆเราอยากแลกเปลี่ยนเรื่องดีท็อกซ์มากเลยนะ เพราะว่าจิ๊บอาจจะเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมคนเดียวหรืออาจจะเป็นในน้อยน้อยคนของอาจารย์หมอเขียวที่อยู่กับอาจารย์มาเกือบ10 กว่าปีแล้วเนี่ยค่ะจิ๊บแทบจะไม่ได้ดีท็อกซ์เลยแม้กระทั่งทุกวันนี้ค่ะเท่าที่อยู่กับอาจารย์มานับครั้งได้เลยว่าจิ๊บดีท็อกซ์แค่ อาจจะ 4-5 ครั้ง แล้วการดีท็อกของจิ๊บทุกครั้งก็คือดีท็อกเมื่อมีอาการไม่สบายอย่างรุนแรงอย่างเช่นไม่ เป็นไข้ตัวร้อน อย่างมากอะไรเงี้ยค่ะก็จะดีท็อกสักครั้งหนึ่งซึ่ง พอเราปรับเรื่องของอาหาร ที่อาจารย์บอกเลยอะค่ะว่าพอเรากินตามสัญชาตญาณจริงๆของเรา มันทำให้ทุกๆวันของจิ๊บอะค่ะไม่ต้องถอนพิษด้วยยา9 เม็ดอะไรมากเลยก็คือจิ๊บใช้แค่การปรับอาหาร ให้สมดุลกับตัวเองการฝึกธรรมะ แล้วก็ในเรื่องของการรู้เพียรรู้พักส่วนเรื่องออกกำลังกายเนี่ยโดยจริตของตัวเองจะเป็นคนที่ออกกำลังกายแม้เล็กแม้น้อยอะค่ะก็คือเหมือนเก็บแต้มตัวเองคือบางทีบางครั้งเนี่ย ไม่ได้ใช้โยคะทั้งหมดเลยเหมือนว่าเราทำแค่10 นาทีมันสบายตัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ไปเสียเวลาทำจนครบทุกท่าแต่พอวันนี้ได้กลับมา ออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้เองเลยอะค่ะทุกคนจะตกใจมากบนภูผาเหมือนเห็นผีอะ <laughs> คือเราไม่เคยโผล่มาตอนเช้าอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีความหวั่นไหวกับตรงนั้นนะคะเพราะเรารู้ว่าในวาระจิตของเราเนี่ยเราไม่ได้มีตัวที่เราไม่อยากทำแต่ว่า เหตุปัจจัยมันไม่ได้เราก็ไม่ทำแต่พอเหตุปัจจัยมันได้เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยน ปรากฏว่าพอมานั่งกดจุดลมปราณเอ้ยมันข้างไหนก่อนนะ <laughs> มันกดเส้นไหนก่อนเนี่ยเราเลยรู้เลยว่าทุกเรื่องทุกอย่างอะค่ะถ้าเราไม่ได้ทำบ่อยๆซ้ำๆ แม้กระทั่งการล้างกิเลสซึ่งเมื่อเช้านี้อาจารย์ก็ให้ ข้อมูลให้ธรรมะในตอนที่ประชุมกันนะคะบอกว่าการทำทุกอย่าง จับเรื่องเดียวทำเชิงคุณภาพไปเลย <laughs> นะคะหมายถึงว่าทำเรื่องเดียวให้มันชัดๆแน่นๆเหนาะๆแล้วให้มันออกมา เป็นชิ้นเป็นอันนะคะมันจะสามารถที่จะเอาไปฆ่ากิเลสตัวอื่นได้เร็วขึ้น แต่ไม่ให้โลภมากเหมือนการทำกสิกรรมก็เหมือนกันอาจารย์ก็บอกว่า ทำเล็กๆแต่ทำคุณภาพแล้วพอมันได้คุณภาพเราจะทำแบบนั้นเนี่ยแล้วมันจะขยายไปเรื่อยๆได้ นะคะก็เลยทำให้เห็นว่าโอเคการที่เรามาทำทุกข์หายฉับพลันการอยู่กับหมู่กลุ่มนี่แหละทำให้เราได้ล้างกิเลสได้เร็ว ส่วนอีกตัวหนึ่งของตัวเองที่ตั้งตบะเอาไว้นะคะก็คือ จะทำตรงข้ามกับกิเลสมันสั่งนะคะ <laughs> ตอนนี้อาจารย์สั่งลุยแล้วนะคือสมมุติว่าโอเควันนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปทำอันเนี้ยกับคนเนี้ย แต่ปรากฏว่า มีอีกคนนึงเขามาตัดหน้าก่อนเขามาชวนเราไปทำอย่างอื่นก่อน เราก็จะไม่ไปเป้าเดิมที่เราตั้งเอาไว้เราก็จะไปกับคนที่เขามาชวนเรานะล่าสุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าการที่มันอยู่แบบไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยแล้วอยู่ในหมู่กลุ่มเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเบาสบายขึ้นถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะยึดแรง ถ้าเราตั้งเป้าว่าจะไปตรงเนี้ยฉันก็ต้องไปตรงเนี้ยคนอื่นที่มาแซงระหว่างนี้คือเป็นคนที่ทำให้เราผิดเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ก็มองว่าการที่ครูรู้ทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลามาเข้าซูมแล้วก็พี่น้องเราที่ภาคเพียรบำเพ็ญเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราอนุโมทนาบุญด้วยใจ ที่แท้จริงได้ มากๆแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะมีตัวริษยาเพื่อนด้วย <laughs> มีตัวว่าเฮ้ยทำไมเขาได้ทำอ่ะทำไมเราไม่ไปทำแบบเขาอะไรเงี้ยทำไมฉันต้องมานั่งทำงานวิชาการอยู่คนเดียวมานั่งคิดจนหัวแตกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แทนที่จะได้ไปสนุกกับการลงแปลงเกษตรได้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นสุดท้ายเราก็บอกว่าณตอนนี้เราเลือกสิ่งนี้ก็ทำสิ่งนี้แล้วมีฉันทะกับสิ่งนี้สิ เนี่ยค่ะก็เลยทำให้ปัจจุบันที่เล็กที่สุดของเราเนี่ยเริ่มมีความหมายมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ไม่วิวาทะกับร่างกายตัวเองนะคะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าทำงานให้เสร็จ แล้วก็ร่างกายจะเป็นยังไงเราค่อยมาฟื้นเอาแต่ตอนนี้มันจะ รู้สัญชาตญาณตัวเองว่าสมมติว่าเรานั่งคิดงานคิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกแล้วมันมีมาตาลีมาเตือนเราก็แค่นอน ก็พักไปทำอย่างอื่นพอมันคิดงานได้เปิด เครื่องไม่ติดอะไรเงี้ยค่ะหมายว่าเปิดคอมพิวเตอร์เราไม่ติดหรือว่ามันมี เน็ตหลุดเงี้ยเราก็เลิกก็ไปลงกสิกรรมกับอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยอยู่แบบสบายๆนะตอนนี้แล้วก็อีกตัวนึงที่ยังมีอยู่นะคะมันจะมีตัวยึดติดกับการส่งงาน เวลาเราเรียนป.เอกเนี่ยมันก็จะต้องมีงานที่ต้องส่งรายวิชาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะมันจะมีตัวยึดดีอยู่ว่าเราอยากทำให้มันสมบูรณ์แบบ format ต้องได้เนื้อหาต้องครบ ฉันจะ present วันนี้อยู่แล้วเนี่ย ข้อมูลก็จะต้องเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกสมมติเขาเอาแค่ 80% เธอก็จะเอา 90 ถึง 100% อะไรเงี้ยสุดท้ายมันวางงานตรงนั้นได้ก็คืออ่ะ present โดยที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ไหม หรือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดนะเวลาตอนเนี้ยที่มันจำกัดแค่เนี้ยยอมได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องป่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ คิดว่าตัวนี้เป็นตัวอีกตัวนึงที่ตัวเองจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราจะเรียนยังไงให้ผาสุกโดยที่ก่อนเรียนเราก็จะไม่ป่วยหลังที่เราเรียนแล้วเราก็จะไม่มาเป็นคนที่เรียนจบป.เอกแล้วเราป่วย <laughs> อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยภาคเพียรตัวนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะว่าแม้ว่าเราจะเสียชีวิตนะตอนนี้งานวิจัยที่เราทำอยู่แล้วมันจะไปต่อ ไม่มีใครมาทำต่อเราก็มองว่าก็ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดมาใหม่ ก็กลับมาทำงานตัวเดิมก็ได้ มาทำงานวิจัยอันเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำเสร็จจบปริญญาก็ได้ไม่จบปริญญา ทางโลก ที่ตั้งหมายไว้ก็ได้เช่นเดียวกันก็เลยรู้สึกว่าการทำงานวิจัยณตอนนี้ มันมีฉันทะมากขึ้นกับการที่มานั่งทำเอกสารแม้กระทั่งทำอยู่คนเดียวไม่ได้ไปทำกิจกรรมกับหมู่ก็วางใจได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณที่ให้โอกาสได้มาบำเพ็ญในการสอบการบ้านในครั้งนี้ที่ก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ นักเรียนวิชารามทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ การที่เรามองว่าเอ้ยให้โอกาสคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวรุ่นน้องให้รุ่นน้องก่อนเดี๋ยวรุ่นพี่ค่อยทำอะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะคะว่า เราอาจจะตายก่อนรุ่นน้อง <laughs> หรือเราอาจจะ มีอะไรบางอย่างมาขวางเราที่จะไม่ได้บำเพ็ญเพราะนั้นมีโอกาสก็บำเพ็ญส่งการบ้านกันเป็น มวลช่วยกันเนี่ยแหละค่ะก็ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะจิ๊บค่ะ
ค่ะ
มีการบ้านสดๆส่งด้วยนะคะ ก็คือทำให้เห็นว่าพี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่มีอะไรจะพูดมากหรือว่าตั้งข้อมูลไว้ว่าจะพูดประมาณนี้นะคะณเวลาใกล้ๆนั้นก็ยังสามารถที่จะได้ ข้อมูลการบ้านมาส่งได้นะคะอนุโมทนากับจิ๊บค่ะงานบำเพ็ญของการเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนี่นะคะทำให้เราได้เห็นกิเลสหลายตัวเลยนะคะแล้วก็ ตรงส่วนที่เราได้ ทำได้ด้วยใจเป็นสุขเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเป็นโอกาสนะคะแล้วก็อย่างจิ๊บบอกค่ะจิ๊บทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโทเรื่องการออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้จิ๊บมาเป็นตัวอย่างของการตั้งศีลการออกกำลังกายค่ะถ้าเราพร่องพลาดไปเราก็มาตั้งศีลใหม่ได้นะคะก็เป็นผู้ที่กล้าหาญที่จะกลับมาก็ตอนนั้นที่ผ่านไปเวลาที่ผ่านไปไม่ได้ทำนี่ก็คือเรามาทบทวนตัวเองแล้วเราก็เอา ทำมาตั้งศีลนะคะพี่น้องก็จะได้เห็นตัวอย่าง ของการเอาเรื่องใกล้ๆนี่แหละยาเม็ดต่างๆที่เราไม่ได้ทำนี่ก็เอามาทำได้หรือว่าเราติดทำชนิดไหนนะคะก็ยังเอามาตั้งว่ามาตรวจว่ามันติดหรือเปล่าเนี่ยมันไปยึดมั่นถือมั่นกับวิธีการนั้นๆหรือเปล่าเราก็เอามาพิจารณานะคะแล้วก็มา ล้างถ้าเราคิดว่าถ้าเราเจอว่าเรามีการติดตัวไหนหรือการหย่อนตรงไหนนะคะค่ะอนุโมทนาจิ๊บค่ะ ค่ะยังมีพี่น้องทางภูผาอีกท่านนะคะน้องแก้วผ่องพุทธค่ะอาจจะเตรียมลงกสิกรรมเหมือนกันก็ได้ค่ะ ค่ะเชิญน้อง